สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มากับลูกชายอืมฝนตกหมดมื้อพี่น้อง แต่ว่าสะอุ่มกับเอ่อสามีกับลูกก็สิออกไปข้างนอกอยู่ค่ะสิเอาบักพริกกับตะไคร้ไปให้หมู่เพราะว่าสั่งไว้นำกัน แล้วก็สิออกไปดื่มจักหน่อย แต่ว่าก็สิมาเว้าเกี่ยวกับเมียฝรั่งขี้อวดให้กันฟังก่อน มื้อนี้ก็สิมาในหัวข้อเอ่อเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกเป็นหยังคือมักอวดของแบรนด์เนมสิเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นความแต่อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเอ่อความคิดเห็นของสาวอุ่มเนาะค่ะว่าคิดเห็นแบบใดสำหรับสาวอุ่มคิดว่าอวดไปโลดพี่น้องของของเฮานั่นล่ะค่ะเป็นความภาคภูมิใจว่าเฮาสิหามาได้เนาะพี่น้องเมียฝรั่งหลายๆคนที่เพิ่นมาอยู่เมืองนอกเพิ่นสามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้อนาฬิกาหรูๆใส่ได้หรือว่าซื้อของแบรนด์เนมใส่ได้อวดโลดมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเฮาบอกเลยว่าเมียฝรั่งที่เพิ่นที่เพิ่นสามารถซื้อของพวกนี้ได้ถือว่าเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องถือว่าเพิ่นเก่งสุดยอดอีหลีเพราะว่ากว่าสิมีได้ขนาดนี้คิดมึงเอาค่ะกว่าสิมีงานกว่าสิเก็บเงินกว่าสิมีเงินได้นี่บ่แม่นเรื่องง่ายการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอืมเพราะฉะนั้นแล้วเฮาอวดมันเป็นความสุขของเฮาเฮาอวดแล้วเฮาบ่ได้ไปดูถูกผู้ใดเฮาอวดแล้วเฮาบ่เคยไปเหยียดผู้ใดเฮาอวดแล้วเฮาบ่เคยเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนแล้วที่สำคัญมันเป็นของของเฮาเฮ็ดโลดค่ะนั่นล่ะค่ะอวดโลดค่ะถ้าสาวอุ้มมีสาวอุ้มก็สิอวดแต่ตอนนี้ยังบ่มีนั่นล่ะค่ะบ่ว่าสิมีน้อยมีหลายสาวอุ้มก็อยากอวดคือกันอืมเชื่อว่าหลายๆคนก็อวดคือกันค่ะถ้าเพิ่นมีเนาะค่ะเนาะแต่บางคนก็เหมือนแบบว่าเออเห็นเฮาลงสาวอุ้มก็เคยเห็นมาก่อนเห็นคือกันค่ะในวงเวียนเมียฝรั่งนำกันบ่หนีไปไสมีแต่คนไทยนำกันแหละค่ะที่เว้าให้กันอยู่นี่อืมก็คือหมู่สาวอุ้มเนาะค่ะเพิ่นซื้อบ้านพี่น้องเพิ่นมาอยู่เอ่อหมู่รุ่นพี่เพิ่นอยู่นี่ประมาณเกือบจะยี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่นทำงานเด้อค่ะทำงานเก็บเงินพี่น้องเพิ่นซื้อบ้านอืมเริ่มแรกเพิ่นซื้อรถแล้วเพิ่นซื้อบ้านเอ่อเพิ่นก็ลงปกติธรรมดาแต่บัดนี้เราเคยไปได้ยินว่าคือมีเงินไปเฮ็ดงานอิหยังเฮ็ดงานดำบ่เฮ็ดงานอั่นทุจริตบ่นู่นนี่นั่นพี่น้องมันบ่แม่นแนวเว้ามันบ่แม่นสิ่งที่ดีปานใดเดะไปเว้าจั่งซี้อืมถ้าคุณบ่มักเขาคุณก็อยู่ซื่อซื่อโลดพี่น้องอืมคือข้ามไปเลยบ่ต้องไปอิหยังกับเขาถ้าบ่มักก็คืออยู่ไผอยู่มันแต่ว่าถ้าคุณ บ่มักเขาแล้ว แล้วเอาเขาไปนินทา แล้วแบบว่ามากะแซะกะแหนกันนี่ เขาเรียกว่าคนขี้อิจฉาริษยาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าถ้าคนบ่มักกันอีหลีพี่น้องก็คือแค่บล็อกกันแค่นั้น บ่ต้องเป็นหมู่ในเฟซ คือบล็อก คือบ่ต้องติดต่ออิหยังทั้งสิ้น ถ้าคนบ่มักกัน แต่ว่าถ้าบ่มักแล้วมา มาแบบว่า เอ่อ นู่นนี่นั่นจั่งซี้แหมคะ เออ บ่ยินดีนำเขา แถมยังมาว่าให้เขาอีกจั่งซี้พี่น้องเขาเอิ้นว่าคนขี้อิจฉาริษยา อืม เมียฝรั่งบางคนเพิ่นก็ภาคภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นผัวซื้อให้หรือว่าเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง มันก็มีค่าเท่ากันเนาะค่ะ มีความสุขเท่ากัน อืม นั่นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เป็นเมียฝรั่งหรือว่าคนไทยมาอยู่นำกันจั่งซี้ก็ฮักแพงกันไว้โลดพี่น้อง อืม หรือว่าบ่มักกันอีหลี บ่ถูกชะตากันอีหลีก็คืออยู่ไผอยู่มัน เก่งค่ะ สาวอุ้มยอมรับว่าเมียฝรั่งหลายหลายคนที่เพิ่นมีของพวกนี้ได้ ถือว่าเพิ่นเก่ง เก่งแรงค่ะ เก่งคัก สู้ชีวิตคัก เอ่อ แต่ว่าถ้าผัวผู้ใดซื้อให้ ซื้อทอง ซื้อแหวนเพชร ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซื้อหยังให้ก็อันนั้นก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ ดีใจนำ มี เอ่อ มีความสุขคือกันหมดเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิผัวซื้อให้หรือว่าเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็คือภูมิใจ ภูมิใจหมดค่ะ นั่นล่ะค่ะ มาเว้าสู่กันฟังซื่อซื่อ <laughs> ขนาดสาวอุ้มนี่ เอ่อ บางครั้งคิดว่าถ้าลูกใหญ่ ถ้าว่าลูกใหญ่อีกจักหน่อย ถ้าว่าเพิ่นไปโรงเรียนเองได้ เอ่อ อยู่บ้านเองได้จั่งซี้ สาวอุ้มก็อยากสิไปทำงานเลยค่ะ อยากไปทำงานแบบว่าก็จั่งใดล่ะค่ะ เฮ็ดงานช่วยกันกับสามี นั่นล่ะค่ะ สาวอุ้มก็อยากมีเลยพี่น้อง อยากมีคือกันของแบรนด์เนม มีของแบรนด์เนม มีรถใหม่ มีแบบ เออ อยากมีคือกัน แต่ละคนนี่เชื่อโลด ถ้ามีแล้วเขาก็อวดคือกันพี่น้อง บ่ว่าแค่เมียฝรั่งดอก ขนาดอยู่เมืองไทยเห็นบ่คะ พวกดารงดาราเขามีเขาก็ยังอวดเลย เออ บ่จำเป็นเฉพาะ เอ่อ เมียฝรั่ง นั่นล่ะค่ะ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกัน บางคนก็มักอวดรถ บางคนก็มักอวดบ้าน บางคนก็มักอวดกับข้าว บางคนก็มักอวด เอ่อ ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น บางคนก็มักอวดลูก บางคนก็มักอวดผัว พี่น้องความสุขแต่ละคนบ่คือกัน อืม ปล่อยผ่านค่ะ เราอวดแล้วเราบ่ได้ไปดูถูกผู้ใดก็อวดโลด นั่นล่ะค่ะ มาเว้าให้กันฟังซื่อซื่อเนาะค่ะ ไป เดี๋ยวอันยาหมูละ เดี๋ยวสาวอุ้มต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิออกไปข้างนอกนำ เดี๋ยวจั่งใดก็สิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งนำคือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีเวลาอยู่ ขอตัวก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ